ไอ้ทิดไอ้ทิดมื้ออื่นบ้านเฮาสิมีการเลือกตั้งผู้นำเจ้าได้คนมักแล้วบ่
โอ้ยยังเลย เบอร์ใดให้เงินหลายเฮาก็สิเลือกเบอร์นั้นละบักหลา <laughs> เงินบ่มากกาบ่เป็นพะนะ
โอ้ยบ่ได้เด้อ้ายมันผิดกฎหมายคันเฮ็ดจังซั่นบ้านเฮาสิมีโอกาสเจริญก้าวหน้าบ่คันเฮาเลือกคนที่เพิ่นซื้อเสียงเกิดเขาได้อีหลีคิดอยู่บ่ว่าเขาสิมาพัฒนาบ้านเฮาเขาก็ต้องมีการกอบโกยเอาเงินเพิ่นคืนเงินที่เพิ่นเอามาแจกซื้อเสียงกับอ้ายนั่นละเกิดการคอร์รัปชันฉ้อโกงต่างๆเฮาสิมานั่งจ่มว่าเลือกมาแล้วก็บ่พัฒนาบ้านเมืองบ่ได้เด้ทั้งที่เฮาเป็นคนเลือกเพิ่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเบิ่งดีๆเลือกดีๆเอาคนดีมาพัฒนาบ้านเฮาดีกว่า
เออแม่นอยู่เนาะเพราะบ้านเมืองเฮาเจอปัญหานี่มาโดนแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องบ่ขายเสียงบ่ขายเสียงบ่ขายเสียง
ใช่แล้วค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ร่วมต่อต้านคอรัปชั่น เพื่อการพัฒนาบ้านเรา ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง